สมัยก่อนที่จะเป็นวัดที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของชาวบ้านปกติทั่วไปแต่ถ้าว่าใครที่อยู่บริเวณนี้จะกินจะนอนจะปลูกผักผลไม้อะไรต่างๆก็จะเจอเรื่องราวแปลกๆเช่นป่วยโดยไม่ทราบสาเหตุทำมาค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้นมีปัญหาต่างๆนานาบวกกับบางคืนในสมัยที่ยังไม่มีไฟฟ้าก็จะมีคนเห็นผีเห็นวิญญาณป้วนเปี้ยนอยู่บริเวณนี้ทำให้เชื่อว่าที่นี่เป็นสถานที่อาถรรพ์จึงไม่มีใครกล้าเข้ามาอยู่จนกระทั่งถูกสร้างเป็นวัดก็มักจะมีคนพบเห็นลูกไฟสีเขียวๆกลมๆสว่างไสวลอยจากเจดีย์ไปวัดนู้นวัดนี้เช่นวัดพระธาตุหริภุญชัยไปทางวัดพระธาตุดอยสุเทพบ้างไปทางวัดพระธาตุดอยคำบ้างเป็นต้นนอกจากนั้นพระอาจารย์ประกรณ์ก็เสริมข้อมูลด้วยว่าที่ผ่านมาไม่นานมานี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่วัดมีพิธีสมโภชเจดีย์องค์นี้ในยุคของหลวงปู่บุญยืนเจ้าอาวาสรูปก่อนตอนนั้นมีการสวดเบิกล้านนาซึ่งเป็นการสวดตั้งแต่เย็นของวันนั้นจนถึงเช้าของวันถัดไปในขณะที่สวดนั้นเวลาประมาณตีสองก็มีชาวบ้านในหมู่บ้านหลายคนพบเห็นดวงไฟสีเขียวกลมๆสองดวงลอยอยู่เหนือพระธาตุองค์นี้ด้วยเมื่อผมฟังจบก็เข้าใจทันทีเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้เจดีย์องค์นี้ซึ่งสมัยก่อนมีคนขุดพบดอกไม้สวรรค์ที่เชื่อว่าเทวดานำมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใต้เจดีย์และเกี่ยวข้องกับลูกไฟสีเขียวๆกลมๆนี้จะต้องเป็นพระบรมสารีริกธาตุที่ถูกดินทับถมจากเหตุน้ำท่วมเมื่อเป็นพันๆปีที่แล้วอย่างแน่นอนและเนื่องจากเป็นถึงพระบรมสารีริกธาตุซึ่งเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างที่สุดเทวดาจึงนำดอกไม้สวรรค์มาทิ้งไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าตรงนี้มีพระบรมสารีริกธาตุอย่ามาเหยียบย่ำหรือสร้างอาคารบ้านเรือนให้สร้างเป็นเจดีย์ครอบทับบริเวณนี้ให้คนมาสักการะกันนั่นเองอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าและความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเองพอได้ทราบดังนั้นก็ยิ่งรู้สึกปิติใจมากๆที่ได้มีโอกาสนำเสนอเรื่องราวสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และได้ประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้มีโอกาสร่วมบุญบูรณะเจดีย์แห่งนี้ซึ่งเป็นการครบรอบการสร้างเจดีย์นี้ครบหนึ่งร้อยปีพอดิบพอดีอีกด้วยพระอาจารย์ประกรณ์ท่านอัปเดตให้ฟังว่าหลังจากที่ครูบากฤษดาสุเมโธวัดสันพระเจ้าแดงจังหวัดลำพูนท่านเป็นต้นบุญใหญ่และบวกกับที่ผมทำคลิปประชาสัมพันธ์ไปยอดทำบุญที่เป็นเงินโอนเข้าบัญชีรวมแล้วก็ถึง สองแสนสามหมื่นสี่พัน บาทเลยทีเดียวซึ่งได้ชำระค่าใช้จ่ายในส่วนของค่าแรงช่างและวัสดุอุปกรณ์ในการบูรณะเจดีย์องค์นี้ไปแล้วทั้งหมดตอนนี้เจดีย์ได้ฉาบทา skim coat ซึ่งเป็นคล้ายกาวทำให้โครงสร้างเจดีย์แข็งแกร่งเหนียวแน่นอยู่ได้อีกหลายร้อยปีและได้ทาน้ำยากันชื้นกันเชื้อราเพื่อเตรียมจะหุ้มทองจังโก้แล้วซึ่งในการหุ้มทองจังโก้ครั้งนี้ก็ยังต้องใช้งบประมาณอีก หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาทใครที่อยากร่วมบุญบูรณะเจดีย์ที่มีอานิสงส์มหาศาลช่วยให้ผิวพรรณสวยงามทำอะไรก็จะสำเร็จคล่องตัวไปได้เร็วกว่าเพื่อนการปฏิบัติธรรมก็จะก้าวหน้ากว่าคนอื่นก็สามารถร่วมบุญตามบัญชีที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับหรือท่านใดอยากจุดเทียนบูชาเสริมโชคลาภลดเคราะห์สืบชะตาก็สามารถติดต่อเพจวัดล้องปู่หม่นได้เลยทางวัดจะเขียนชื่อนามสกุลและจุดเทียนบูชาไว้ที่หน้าองค์พระเจดีย์เพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมชะตากันด้วยนะครับและสุดท้ายสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์แนวสะพานบุญและบอกบุญแบบนี้ก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสะพานบุญกับทางเพจด้วยการอุดหนุนสินค้าต่างๆใน TikTok Shop ของ